สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการปุ๊กปิ๊กพาเพลินนะคะ เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วง season แล้วก็ในระหว่างสงกรานต์นะคะ วันนี้เรามีสกู๊ปพิเศษค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการแต่งหน้านะคะ อย่า
เอออัดไปด้วยไหมอัดด้วย
เราเป็นช่วงสงกรานต์ เพราะฉะนั้นเป็นชั่วโมงเร่งรีบของการแต่งหน้าเนื่องจากเราไม่สามารถมาแต่งกระบะหลังได้ เพราะว่ามันจะเปียกน้ำเราต้องแต่งในรถค่ะ วันนี้พี่ปิ๊กจะมาสาธิตการแต่งหน้าชั่วโมงเร่งรีบเป็นสกู๊ปพิเศษค่ะ อย่างแรกตอนนี้ได้ลงแป้งไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว จะลอง ลงแป้งอีกรอบหนึ่งนิดหน่อยนะคะ ค่ะสำหรับตอนนี้เราก็ลงแป้งไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะเนื่องจากลงไปแล้วเนาะทางนี้เดียวก็พอ ต่อไปเราจะมาเจาะบล็อกตาค่ะ เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงกะ สงกรานต์เนาะเราต้องใช้สีสันที่ค่อนข้างสดใสเพื่อต้อนรับกับเทศกาลฤดูร้อนเนาะวันนี้เราเจาะบล็อกตาสีฟ้าดีกว่า สดใสหรือเปล่าไม่รู้นะ ค่ะ ตอนนี้เราก็เจาะบล็อกตาเนื่องจากเราเร่งรีบเนาะบนรถมันไม่นิ่ง สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ระหว่างที่เรานะคะ ไม่ว่าน้ำจะสาดแรงแค่ไหนสิ่งที่สำคัญที่สุดคือคิ้วเราต้องโด่งดำสีห้ามตกเราเจาะคิ้วสีดำเลยค่ะ เพื่อให้มันเด่นหน้าเราจะได้แบบสะเบ้าดีเนาะ เจาะ ใช้ดินสอไม่ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะจิ้มตาใช้เป็นพู่กันแทนแล้วกันเนาะ มันก็จิ้มเหมือนกันนะเนาะ ค่ะ ตอนนี้เนาะเราก็ทำการเขียนคิ้วเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะปัดแก้ม เราใช้สีที่สดใสนะคะ เช่นสีชมพูสีฟ้าเพื่อให้มันรับกับ summer นี้เนาะ เจาะเลยค่ะ เริ่ม ระวังไว้นะคะ เพราะบางที รอบข้างก็จะมีคนเล่นน้ำก็ปล่อยเล่นไปแล้วก็แต่งหน้าบนรถ ต้องเขาเรียกทรงตัวดีๆ ค่ะก็เสร็จแล้วนะ เราจะไม่ทาลิปสติกนะ เพราะว่าเราไม่ได้เอามา <laughs> แล้วก็ เนื่องจากมันไม่กันน้ำเนาะ วันนี้รายการปุ๊กปิ๊กพาเพลินก็ถ่ายสกู๊ปพิเศษการแต่งหน้าบนรถในช่วงของสงกรานต์แล้วกันค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามในเพจปุ๊กปิ๊กพาเพลินด้วยนะคะ วันนี้ก็สงกรานต์แล้วเนาะ นี่เราพกถุงนะคะ สวัสดีค่ะ